แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Minecraft กันอยู่แล้ว ซึ่งมาอยู่กันกับ add-on นี่ ซึ่งบอกเลยว่าแค่ปกมันก็น่าสนใจแล้ว ดูดีคือ มาดูดีกว่าว่าใน add-on นี้มันจะมีอะไรน่าสนใจมากน้อยเท่าไหร่ สนใจเล่นเพราะปกแม่งน่าสนใจนะมิโนทอร์มันจะเกิดตอนกลางวันป่ะ ไม่มันจะเกิดมาได้กระทืบแล้วป่ะ อันนี้จะ เหมือน จะมีเผื่อมีอะไรน่าสนใจ อันนั้นมันหมู่บ้านเกิดมาโชคดีเนี่ย ตอนกูเล่นชีรอดกูไม่เกิดมาเจอแบบนี้บ้างวะ กูมาถึงหมู่บ้านแล้วไหนดูหน่อยสิหมู่บ้านนี้มีอะไรให้กูปล้นบ้าง เอาเตียงมึงมาอย่างแรกสำคัญเลย เตียงข้างบนก็ คุยเพื่อจะมีขนมปัง สำรวจครับ เอ้ยหวัดดีชาวบ้าน ว่าตับฟากเชดอยู่ไหนกูไม่รู้มึงวิ่งตามหลังกู นุ่นข้างบนอยู่นุ่นอยู่นุ่น iron golem ปกป้องกูอยู่นี้ งั้นตาย มันคงยังไม่มาหาเราหรอกมั้ง เพราะนั้นก็หาของกันเล็กน้อยก่อนจะไปกระทืบมันอ้าวกูไปเอาเหล็กแป๊บหนึ่งเหล็กฟรีนะเหล็กฟรี ยังไม่มาใช่ไหม เหล็กฟรีมึงมานี่เลยมึงกลายเป็นเหล็กฟรีกูแล้ว ถ้ากูตี มันมาอย่างมะ เหมือนมันกำลังเดินมาแล้ววะแล้ว creeper มาจากไหนวะ มึงมานี่สิเหมือนมันจะยังไม่มาคงจะมีโอกาส ฟาดอ้าวฟาดไม่โดนอ้าวไม่โดน อือวิ่งครับรอเหี้ยเลย ไปเลยมึงตามกูไม่ทันเลยมึงไม่แดกกูหรอก โง่จะไม่โง่ไม่ฉลาดนะอือมาสามบล็อกพอเลย ได้มากี่ก้อนได้มาสี่พอดี พอดีเลย ทำดาบด้วย ดาบหนึ่ง โล่หนึ่ง เรียบร้อยเดี๋ยว อ๋อมึงจ้องหน้ากูทำไม มาถึงเวลาแล้วที่เราจะไปไฟกับมัน มึงไม่เข้าหาคนเหรอ อะเผื่อใครอยากเล่นผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ description เรียบร้อยแล้วไปโหลดเล่นกันได้นะ ถ้าชอบติดตามด้วยล่ะ